ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่อง สอ คนบ้านนอกคือเก่านะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่งหญ้าเลี้ยงงัวนะครับ หญ้าแพงโกล่านะครับ มาเบิ่งนะครับ เพิ่นปลูกประมาณครึ่งไร่นะครับ ได้เลี้ยงงัวสบายครับ ตัดเอาทีละแถวทีละร่องครับ เบิ่งงามๆ ครับ ปลูก ซื้อพันธุ์มาปลูกครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ประมาณครึ่งไร่นะครับ งัวเพิ่นก็ประมาณหกเจ็ดโตนะครับ งัวนะครับ ให้กินสองเวลานะครับ เช้าแลงนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ นะครับ งามเลยครับ พุ้นนะ เขียวครับ ประมาณครึ่งไร่ครับ เพิ่นปลูกเป็นไฮ่ครับ 5 ไฮ่นะครับ 5 ไฮ่ครับ ปลูกนะครับ งามครับ แพงโกล่านะครับ ครับ ดอกมันนะครับ มันจะบ่ค่อยออกดอกนะครับ หญ้าแพงโกล่านี่ครับ ซื้อพันธุ์มาปลูกครับ เพิ่นก็ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากสิปลูกก็ปลูกในนานะครับ ในนาข้าวนะครับ ไผมีที่นาหลายนะครับ ปลูกได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มันปลูกไว้ 5 ไฮ่นะครับ ประมาณครึ่งไร่นะครับ ปลูกนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง โอ้ย งามเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ สมัยนี้เลี้ยงงัวง่ายๆครับ บ่ต้องปล่อยเลี้ยงคือแต่เก่าครับ แค่มีหญ้านะครับ ตัดหญ้าให้งัวแล้วก็ให้น้ำแล้วก็แค่นี้จบครับ เจ้าของก็ไปเฮ็ดงานนะครับ มาเบิ่งตอนเช้ากับตอนแลงนะครับ ไปเบิ่งงัวนะครับ ให้หญ้า เอาหญ้าให้งัวนะครับ ง่ายๆครับ สะดวกสบาย บ่คือแต่ก่อนครับ ครับ เบิ่งรอบๆครับ งามอีหลีครับพี่น้อง หนาอีหลีครับ ตัดแป๊บเดียวนี่ก็ได้แล้วครับ อันนี้เพิ่นตัดแล้วครับ เพิ่นตัดแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นะ เขียวครับพี่น้องนะ เขียวเลยครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ